ยุคโควิดนั่นเหรอ ฉันไม่มีแม้กระทั่งตังจะเติมเน็ตเล่นเกม ฉันไม่มีรายได้อะไรทั้งนั้น ฉันจะไปทำงานก็ไม่ได้ ทำคลิปลง YouTube ก็ไม่มีใครดู ฉันเสียใจ ฉันจะฆ่าตัวตาย ดึกระเบิดเข้ากำแพง ก็ยืนรอความตาย What the fuck? เดี๋ยว ขอได้ที่หนึ่งนะประคำ
They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me.
Welcome to ST44 CH ด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมเสียงตะ
Chegou a hora,
นั่นเองนะครับผมหรือว่า
solta o som.
ST44 CH นะ วันนี้
Okay.
Chegou a hora,
ก็อยู่ กันในเกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ผมวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรวะคอนเทนต์อะไร
Chegou a hora,
วะ
Chegou a hora,
เสื้อ Heroic นะครับผมตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่น14นะครับผมตั้งแต่ปัจจุบันยัน อนาคต
Chegou a hora,
อะไรวะ
solta o som.
ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันนะครับผมอาจจะมีคนบางคนคิดถึงนะครับผมเสื้อ Heroic ซีซั่น1อะไรอย่าง นั้น บางคนอาจจะ
Chegou a hora,
เล่นไม่ทันนะครับผม
solta o som.
บางคนเพิ่งมาเล่นซีซั่น6ซีซั่น
Chegou a hora,
7 อะไรอย่างนี้นะครับผมก็
solta o som.
Okay.
อาจจะอยากเห็นเสื้อแรงแดงซีซั่นแรกๆนะครับผม หรือว่าบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วเกม Free Fire เนี่ยมันมีแมตช์จัดอันดับตอนซีซั่น1เลยเหรอหรือว่ายังไง ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
Let's go ผมก็ได้ทำการยืมรหัสเพื่อนมานะครับผม นี่เป็นรหัสเพื่อนผมนะ เพราะว่าเพื่อนผมเขาได้ทำการขึ้นแรงแดงตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับผม หรือว่าเป็นยุคเริ่มต้นเลยอะโหดไง และนี่ก็คือเสื้อแรงแดงซีซั่นที่1ของเกม Garena Free Fire เลยนะครับผม บางคนอาจจะสงสัยนะครับผม ที่ซีซั่นที่1ทำไมมันเขียนว่าเสื้อ Heroic S2 ล่ะ อ๋อ พอดีว่าเกม Garena Free Fire นะครับผม ได้มีแมตช์จัดอันดับเข้ามาตอนซีซั่น2นั่นเองนะครับผม ผมขอเรียกว่าเป็นเสื้อแรง
Okay.
Heroic ซีซั่น2เลยกันนะครับผม จะได้ง่ายนะครับผม เอาเป็นว่า Free Fire ก็ได้เริ่มมีแรง Heroic ตอนซีซั่นที่2นั่นเองนะครับ ส่วนเสื้อ Heroic ซีซั่นที่2นะครับผมก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับผม ด้านหน้าจะเป็นรูปแรง Heroic สมัยก่อนนะครับ ส่วนข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็จะเป็นลายไฟตรงชายเสื้อนั่นเองนะครับผม ก็ถามว่าสวยไหมผมก็ว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่ามันผมให้ ประมาณเต็มร้อยผมให้ สัก 40% แล้วกันนะครับผมเสื้อแรงแดงซีซั่นที่1ไม่ใช่สิเสื้อแรงแดงซีซั่นที่2นะครับผม แล้วเราก็ไปดูเสื้อแรงแดงซีซั่นที่3ต่อเลยนะครับผมนี่เสื้อแรงแดงซีซั่นที่3นะครับผมก็จะเป็นเสื้อกล้ามนั่นเองนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปแรงฮีโรอิกเหมือนเดิม
Okay.
ส่วนด้านหลังนะครับผมก็ เหมือนกันกับซีซั่นที่1เลยนะซีซั่นที่2ไม่ใช่ซีซั่นที่1เหมือนกันกับซีซั่นที่2เลยนะครับก็ ชายเสื้อจะเป็นรูปไฟเหมือนเดิมนะครับผมทั้งหน้าหลังเลยไม่มีอะไรนะครับผมข้างหลังไม่มีลวดลายอะไรทั้งนั้นนะครับ สำหรับเสื้อฮีโรอิกซีซั่นที่3นะครับผมเต็มร้อยผมให้แค่40พอนะครับผมผมว่า มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมสำหรับผมนะก็ไปดูซีซั่นที่4กันต่อเลยนะครับผมเสื้อแรงแดงซีซั่นที่4ก๊อปซีซั่นที่2มาวะนี่โอ้โหนะครับผมมาเปลี่ยนสีนิดเดียวเองนะครับผมส่วนลวดลายอะไรเหมือนซีซั่นที่2เป๊ะๆเลยนะครับผม
Okay.
ไม่ต่างกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่สีเป็นดำเขียวเป็นดำเขียวๆยังไงอะเหมือนสีเขียวขี้ม้าอะไรประมาณนั้นนะครับผมส่วนลายลวดลายก็เหมือน เสื้อแรงแดงซีซั่นที่2เป๊ะๆเลยนะผมสำหรับเสื้อแรงแดงซีซั่นที่4นั่นเองนะครับผม ผมก็ให้ 50% เหมือนเดิมนะครับเสื้อแรงแดงซีซั่นที่4ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนกันนะ ต่อไปนะผมก็เป็นเสื้อแรงแดงซีซั่นที่5นั่นเองนะผม นี่เป็นซีซั่นแรกที่ผมมาเล่นเกม Free Fire เลยนะครับผมก็ บอกไว้ก่อนนะผมเป็นคนที่เพิ่งมาเล่นเกม Garena Free Fire เมื่อตอนซีซั่นที่5นะครับผมแต่ผมยังไม่ขึ้นแดงนะซีซั่นที่ 5ซีซั่นที่5ผมยังไก่อยู่เลยนะครับผมขึ้นแค่
Okay. Nope.
rank Gold นะตอนนั้น ผมก็ยืมรหัสเพื่อนมานะผมตัวนี้นะ เพื่อนผมก็ขึ้นแดงนะซีซั่นที่5ก็เป็นเสื้อแขนยาวนะครับผมสีดำนะมีหมวกด้วยนะครับผมส่วน ชายเสื้อก็เป็นลายไฟคล้ายๆซีซั่น ที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับผม แต่จุดเด่นก็คือเขาเป็นเสื้อแขนยาวนะครับผม แล้วข้างหน้าก็เป็นรูป rank ฮีโรอิกเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม แต่เสื้อสีดำตัวนี้เสื้อฮีโรอิกซีซั่นที่5นี้ผมว่ามันสวยดีนะเต็มร้อยผมให้สัก 70% แล้วกันนะครับผมโอ้โหก็สวยเอาเรื่องจัดๆนะครับผม เป็นเสื้อ rare ด้วยนะครับผมลืมบอกไปว่าเสื้อแรงแดงทุกซีซั่นนี้เป็นเสื้อ rare นะครับผมไม่สามารถซื้อได้ ในร้านค้านะครับผม
Okay.
อยากได้ต้องขึ้นแรงแดงเอานะครับผมหมดแล้วหมดเลยนั่นเองนะครับผม ต่อมานะผมก็เป็นเสื้อแรงแดงซีซั่นที่6นั่นเองนะครับผม อ๋อเสื้อแรงแดงซีซั่นที่6นะครับผมก็จะมีสีชมพูสีชมพูนะครับผม ก็ เป็นคล้ายๆเสื้อชาวนาเสื้อตัดอ้อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าเป็นสีชมพูนะครับผมสีชมพูพาดดำนิดนึงนะครับผมมีสีดำปนๆนิดนึงนะครับผม ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับผมแล้วเต็มร้อยให้สัก50นะครับผมเสื้อแรงแดงซีซั่นที่6นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นเสื้อแรงแดงซีซั่น7นะครับผมเสื้อแรงแดงซีซั่น7ครับผมก็ เป็นเสื้อแขนยาวนะครับผมส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนรอยเล็บเสือข่วนอะไรสักอย่างนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูป rank Heroic นะครับผมรูป rank Heroic นี่เป็นรูป rank Heroic ปัจจุบันแล้วนะครับผม ผมว่าเสื้อ Heroic ซีซั่น7มันไม่ค่อยสวยนะสำหรับผมมันน่าจะขี้เหร่ที่สุดที่เสื้อ Heroic มีมาแล้วนะ เต็มร้อยผมให้สัก30แล้วกันนะครับผมเสื้อ Heroic ซีซั่นที่7เนี่ย ต่อไปก็ไปดูซีซั่น8กันต่อเลยนะครับ ในซีซั่น8นะครับผมผมก็ได้ทำการขึ้น rank Heroic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยที่การผมไปจ้างปั๊ม rank นะครับ อย่าไปบอกใครผมจ้างปั๊มซีซั่น8อะ นะครับผมก็เล่นเองนะซีซั่น8เล่นขึ้นแดงเองไม่ได้จ้างใคร ไปฟังที่ไหนมาว่าผมจ้าง นะครับก็ซีซั่นที่8นะครับผมก็เป็น เสื้อแรงแดงที่แบบ โคตรสุดอะสำหรับผมนะครับ แม่งโคตรสวยอะสวยที่สุดแล้วมั้ง ก็เป็นซีซั่นแรกที่ผมขึ้นด้วยนี่ โอ้โหสุดจัดผมบอกเลย เสื้อแรงแดงซีซั่น8ก็จะเป็นคล้ายๆเสื้อแรงแดงซีซั่นที่5นะ ถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าสีจะเป็นสีชมพูโคตรจ้าบอะครับน้องๆผมบอกเลยว่าเสื้อแรงแดงซีซั่นที่8เนี่ยโอ้โหใครไม่ทันใครขึ้นไม่ทันนี่โอ้โหเสียดายนะครับ อย่างสวยอะโอ้โหโคตรเลอะโอ้โหหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ผมบอกเลยว่าใครพลาดเสื้อแรงแดงซีซั่นนี้ไปโอ้โหเสียดายแย่นะ โคตรสวยนะโอ้ผมโคตรชอบอะ เต็มร้อย ผมให้100เลยครับเสื้อแรงแดงซีซั่นที่8เนี่ยเต็มร้อยผมให้100ส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดยังไงนะครับผมกับเสื้อแรงแดงซีซั่น8นะครับผม ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับผมเราให้เต็มร้อยเลยนะโคตรสวยสำหรับผมน่าจะเป็นเสื้อแรงแดงที่สวยที่สุดในเกม Garena Free Fire แล้วมั้ง ไปดูซีซั่น9กันต่อเลยนะครับผม ไป เราก็มาต่อกันที่ซีซั่น9นะครับผมเสื้อแรงแดงซีซั่น9นะก็จะเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับผมสีชมพูอ่องตองนะครับผม ลืมบอกไปนะผมเสื้อแรง Heroic มันสวยบางสีมันสวยบางตัวมันสวยก็จริงนะครับผมแต่มัน ไม่ทับเกราะนะครับผมเนี่ยไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไร <laughs> เสื้อโคตรเลแต่ไม่ทับเกราะโอ้อยากจะร้องไห้นะครับ โอ้อยากไปบอก GM ให้แก้ใหม่ให้มันทับเกราะนะ เสื้อแรงแดงซีซั่นที่9นะผมก็เป็นเสื้อแขนสั้นสีชมพูด้านหลังก็เป็นรูป rank Heroic เหมือนเดิมนั่นเองนะ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยสวยนะซีซั่น9ก็เต็มร้อยให้สัก50แล้วกันนะครับ ก็ไม่ขี้เหร่ไม่แต่ก็ไม่สวยอ่ะ ก็ไปดูเสื้อ Heroic ซีซั่นที่ 10 กันต่อเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ต่อไปก็เป็นเสื้อ Heroic ซีซั่นที่ 10 นั่นเองนะครับผม โอ้โห เป็นเสื้อกล้ามนะครับผม เนี่ย ผมบอกเลยเสื้อแรงแดงที่เป็นเสื้อกล้ามนะ เหมือนไม่มีประโยชน์อะเอามาทำไมไม่รู้นะครับผม พอใส่เกราะเข้าไปปุ๊บเห็นแต่เกราะอะไม่มีเสื้อโผล่มาสักนิดเลยอะ อย่างชอบ ก็จะเป็นเขียนว่า S10 นะครับผมตรงข้างหน้าเสื้อนะครับผม ก็เป็นเสื้อกล้ามนะครับผมสีแดงๆส้มๆยังไงไม่รู้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปแรง Heroic โคตรใหญ่อะรูปโคตรโตอะรูปแรงแดงอะโอ้โหประกาศศักดา พอมึงใส่เกราะเข้าไป หายหมดความน่ากลัว <laughs> เราก็มาต่อกันที่เสื้อแรง Heroic ซีซั่น 11 เลยนะครับผมท่านผู้ชมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ซีซั่นที่ 11 นี้ก็เป็นเสื้อ Heroic ที่แบบว่าเป็นเสื้อแขนสั้นนะครับผมแต่ว่า ก็สวยพอควรเลยนะเสื้อตัวเนี้ย มันจะคล้ายๆสีโทนเดียวกันกับ เสื้อซีซั่น 8 เห็นไหมที่ผมบอกว่ามันสวยที่สุดอะประมาณนั้นเลยเนี่ยแต่มันเป็นเสื้อแขนสั้นไง ก็ เท่อยู่นะสวยอยู่นะผมว่าเสื้อตัวนี้น่าจะเป็นเสื้อ Heroic ที่สวยรองลงมาจากซีซั่น 8 นะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเลขโรมันนะครับผมที่น่าจะเขียนว่า 11 นะครับผม ก็ด้านหลังของเสื้อก็จะเป็นรูปแรง Heroic เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นรูปแรง Heroic ปัจจุบันนะ ก็สวยนะผมว่าซีซั่นที่ 11 เนี่ยก็สวยพอควรเลยอะ เต็มร้อยผมให้สัก 80 นะ เสื้อแรงแดงซีซั่นที่ 11 นะ เราก็มาต่อกันที่เสื้อแรงแดงซีซั่น 12 กันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ เป็นเสื้อแรงแดงซีซั่น 12 นะครับผมก็จะเป็นเสื้อ คล้ายๆเสื้อกล้ามนะครับผมแต่ว่าเป็นเสื้อกล้ามที่แบบ มีซิปเป็นคอเต่านะเป็นเสื้อคอเต่าหรือเปล่านะไม่แน่ใจเขาเรียกคออะไรไม่รู้นะผมเรียกคอเต่าแล้วกันนะ ถ้าถามว่ามันสวยไหมซีซั่น 12 ผมก็ว่ามันก็สวยนะแต่ว่า ถ้ามันเป็นเสื้อแขนยาวมันจะสวยกว่านี้นะท่านผู้ชมผมคิดอย่างนั้นนะ ก็ เป็นเสื้อแรงแดงซีซั่นที่ 12 นะเต็มร้อยนะผมให้สัก60 แล้วกันนะก็สวยอยู่ส่วนด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับเป็นรูปแรง Heroic ปัจจุบันนะ สีก็เป็นสีชมพู สีชมพูปนดำนะครับก็สวยอยู่เอาเรื่อง ไปดูซีซั่น 13 กันต่อเลยแล้วกันนะครับ เสื้อแรงแดงซีซั่นที่ 13 นะครับผมก็ เป็นคล้ายๆเสื้ออะไรอะ ผมบอกไม่ถูกนะครับเป็นเสื้อแขนยาวนะครับผมก็เป็นสีสันสวยงามเลยทีเดียวนะผมแต่สำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยชอบนะ ถ้าเกิดเสื้อตัวนี้นะผมมันรูดซิป นะผมจะชอบอยู่แต่ว่าผมไม่ชอบเสื้อที่แบบว่ามันไม่ได้รูดซิปอะแล้วมันก็มีเสื้อกล้ามข้างในมันดูไม่เท่ยังไงไม่รู้นะผมว่าถ้าเกิดเสื้อตัวนี้รูดซิปผมว่าน่าจะสวยสวยพอควรเลยแหละผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นเสื้อ แบบยังไงล่ะเสื้อนุ่มเสื้อคล้ายเสื้อนวมยังไงไม่รู้นะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นรูปแรงฮีโรอิกเหมือนซีซั่นที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ ส่วนตรงไหล่ก็จะมีกระดุมเหมือน ชุดลูกเสือเหมือนเสื้อลูกเสือ นะก็เต็มร้อยให้สัก50แล้วกันนะครับผมก็ไม่สวยไม่ขี้เหร่เนาะ ก็ไปดูซีซั่นสุดท้ายซีซั่นที่14กันเลยแล้วกันนะครับผมซีซั่นล่าสุดนั่นเองนะจะสวยขนาดไหน Let's go และแล้วก็มาถึงเสื้อแรงแดงซีซั่นล่าสุดซีซั่นปัจจุบันนั่นเองนะครับผมก็ เป็นเสื้อแรงแดงซีซั่น14นั่นเองครับผม เป็นสีแดงนะครับผมสีแดง ปนดำนะสีแดงปนดำไปเรื่อยๆทั้งตัวเป็นเสื้อแขนยาวนะครับผม ก็ถอดแบบออกมาจากเสื้อแรงแดงซีซั่นที่13นะครับ ก็เอามาย้อมสีใหม่นั่นเองนะ <laughs> ถ้าถามว่ามันสวยไหมผมว่า มันก็สวยแหละถ้ามันรูดซิปเหมือนที่ผมว่าแหละ แต่มันไม่ได้รูดซิปไงมันก็เลยไม่ค่อยสวยผมไม่ค่อยชอบมันไม่ได้รูดซิปแล้วมันมีเสื้อกล้ามอะไรข้างในไม่รู้นะมันดูไม่สวยนะ ตรงแขนนะผมแต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงแขนนะเสื้อแขนยาวตัวเนี้ย ตรงแขนมันจะเรืองแสงนะครับผมนะเห็นไหมตรงแดงๆอ่ะตรงสีแดงๆอ่ะ มันจะเรืองแสงนะครับผมถ้าเอาไป ถ้าใส่ไปเล่นลองถ้าใครมีลองใส่ไปเล่นมันจะเรืองแสงนะครับ เสื้อแรงแดงซีซั่น14นะก็ ไล่มาจนครบแล้วนะครับผมตั้งแต่ซีซั่น ที่1ยันซีซั่นสุดท้ายนั่นเองนะครับผมซีซั่นล่าสุด
Okay.
เป็นยังไงบ้างครับเสื้อแรงซีซั่นไหนสวยซีซั่นไหนโดน คุณชอบซีซั่นไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับผมแล้วผมให้ซีซั่น8เป็นซีซั่นที่ god ที่สุดแล้วนะครับผมซีซั่นที่สวยที่สุด สำหรับผม โดนใจสุดๆสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ
Time for the stands to unite, to stand up and fight. Raising the standards like I am in Stanford for every stanza I'm planning to write. I can walk on water, but still stand office. You understand?